คันนี้ลูกค้าได้ออกไปแล้วนะฮะแต่ว่าเอากลับมาให้ดูแลต่อปัญหาของคันนี้คือลูกลอยนะครับน่าจะเสียอีกครั้งหนึ่งเรามาดูอีกทีหนึ่งว่าเข็มทำงานใช้ได้ตามปกติหรือเปล่านะ มาดูแบบซอฟต์ๆก่อนเดี๋ยวไปดูรีวิวเต็มอีกที่ปกติแล้วจากตอนแรก ไม่ขึ้นเลยนะครับขึ้นมั่งไม่ขึ้นบ้างครับตกบ้าง สวัสดีครับผม เป็นฝ่ายดูแลรถของ JAP นะครับพอดีรถคันนี้ลูกค้าได้ออกไปแล้วนะฮะแต่ว่าเอากลับมาให้ดูแลต่อเนื่องจากว่าเป็นการซ่อมเคสต่อเนื่อง ก็คือปัญหาของคันนี้คือลูกลอยนะครับน่าจะ กลับมาเสียอีกครั้งหนึ่งหลังจากเคยเปลี่ยนไปแล้วนะ แต่ไม่ต้องห่วงนะครับเรามีบริการหลังการขายต่อ เราไม่ปล่อยให้ลูกค้าไปเองหรือ มีเคสที่ เกินจากวารันตีของทางร้านนะครับ30 วัน ก็เรายินดีช่วยดูแลเรื่องฝั่งช่างให้นะครับว่า ดูแลต่อในราคาของทางร้านนะครับจะได้ถูกกว่าข้างนอกหรือเรื่องคุณภาพต่างๆ ก็ไม่ดีเท่ากับศูนย์หรือศูนย์บริการโดยตรง แต่ก็ดีในระดับหนึ่ง อะไรวะ ลืมอีกแล้ววะ หลังจากซ่อมเสร็จแล้วนะครับ เรามาดูอีกทีหนึ่งว่าเข็มทำงานใช้ได้ตามปกติหรือเปล่านะ เอาละกุญแจหาย หากุญแจก่อน อ่ะตามมาดูครับว่าใช้งานได้ไหม เปิดให้ตากล้องหน่อยนะตากล้องได้ ถ่ายหน้ากันได้ชัดๆนะ ที่ปกติแล้วจากตอนแรก ไม่ขึ้นเลยนะครับขึ้นมั่งไม่ขึ้นบ้างครับตกบ้าง ตกบ้างไม่ตกบ้างนะเติมน้ำมันก็บางทีก็ไม่ขึ้นนะ นี่เราแก้ไขแล้ว เดี๋ยวลองดูอีกทีนึงใช้ได้แล้วนะฮะ ก็เดี๋ยว เราก็ได้โทรบอกลูกค้านะให้มารับรถกลับบ้านไปใช้ได้เลยครับ เห็นลูกค้าบอกจะมารับรถคืนนะวันเสาร์นะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่ง ผมมีเข้ามาใหม่อีกคันหนึ่ง นี่ล้างเสร็จแล้วไปดูรถได้เลย นี่มีของดีมาอีกคันหนึ่ง เป็น ฮอนด้า Jazz นะ เกียร์ออโต้ เกียร์ออโต้นะครับ มาดูแบบซอฟต์ๆก่อนเดี๋ยวไปดูรีวิวเต็มอีกช่องหนึ่งโอ้ยมีช่องแยกด้วย นะครับ ไมล์นะครับ 60,000 ต้นๆนะครับ ส่วนภายในก็ดูไปคร่าวๆพอ เราไม่เปิดเผยเยอะ เป็นความลับเป็นความลับ ช้าอดบอกเลย ส่วนเรื่องภาพภายนอกนะครับเดี๋ยวให้ไปดูกันอีกทีหนึ่ง ส่วนภาพอินเสิร์ตคร่าวๆก็ต้องรอตากล้องครับส่วนผมไปแล้วครับพอดีมีงานต่อบ๊ายบาย
ผมขอฝากคลิปเก่าๆนะครับไว้ทางด้านขวานี้นะครับก็จะมีคลิปรถสวยๆดีๆมารีวิวนะครับเผื่อใครกำลังมองหาหรือว่ากำลังสนใจอยู่เข้าไปติดตามเข้าไปดูกันได้นะครับ